นี่คือหน้าผามรณะที่เมืองไอนาโรในประเทศติมอร์เลสเตหรือติมอร์ตะวันออก หน้าผานี้มีชื่อว่าหน้าผาจาการ์ตา ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับเมืองหลวงของอินโดนีเซีย ตลอด ยี่สิบห้า ปีของความขัดแย้ง ระหว่างอินโดนีเซียกับกองกำลังกู้ชาติฟาลินตินของติมอร์ตะวันออก มีผู้คนชาวติมอร์ถูกจับและนำมาโยนทิ้งที่หน้าผาแห่งนี้เป็นจำนวนมาก บ้างก็ว่ามีหลักร้อยจนถึงหลักพัน จนมีคำกล่าวว่าถ้าหากทหารอินโดนีเซียจับตัวคนที่ท่านรักไป แล้วบอกว่าจะพาไปจาการ์ตา นั่นไม่ได้หมายความว่าจะพาไปเมืองหลวงของอินโดนีเซีย แต่จะพามาโยนทิ้งลงที่หน้าผาแห่งนี้ แล้วคนเหล่านั้นก็จะไม่มีโอกาสได้หวนกลับมาอีกเลย วันนี้เราจะพาท่านย้อนอดีตของติมอร์เลสเตจากประสบการณ์ตรงหนึ่งปีเต็มของผมในดินแดนแห่งนี้ครับ นับตั้งแต่ธงไตรรงค์ได้มีโอกาสไปโบกสะบัดอยู่ในดินแดนติมอร์ตะวันออกหรือติมอร์เลสเตในปัจจุบัน โดยเริ่มต้นจากภารกิจรักษาสันติภาพในนามของกองกำลังอินเตอร์เฟดหรือ International Force in East Timor ก่อนที่จะปรับเปลี่ยนมาเป็นการปฏิบัติภารกิจภายใต้กรอบขององค์การสหประชาชาติในนามอุนทาเอ็ดหรือ United Nations Transitional Administration in East Timor และมาปรับภารกิจอีกครั้งเมื่อติมอร์ได้รับเอกราชและเข้าเป็นสมาชิกขององค์การสหประชาชาติในนามอุนไมเซตหรือ United Nations Mission of Support in East Timor กองกำลังของกองทัพไทยทุกคนไม่ว่าจะสังกัดหน่วยงานใดของสหประชาชาติ เช่นกำลังพลของกองพันทหารราบเฉพาะกิจ เก้าเจ็ดสอง ไทยติมอร์ตะวันออก หรือที่ในพื้นที่เรียกกันว่าไทยแบทซึ่งย่อมาจาก Thailand Battalion หรือจะเป็นชุดนายทหารฝ่ายเสนาธิการประจำกองบัญชาการกองกำลังรักษาสันติภาพหรือที่ในพื้นที่เรียกว่าฝ่ายเส พี เค เอฟ โดยคำว่า พี เค เอฟ นั้นย่อมาจาก Peacekeeping Force นั่นเอง นอกจากนี้ยังมีชุดเก็บกู้และทำลายวัตถุระเบิดหรือ อี โอ ดี ชุดผู้สังเกตการทางทหารหรืออันโม ย่อมาจาก United Nations Military Observers หรือกำลังพลของโรงพยาบาลระดับสองของสหประชาชาติ กำลังพลเหล่านี้ต่างสวมหมวกแบเร่สีฟ้า ประดับแถบธงชาติที่ไหล่ซ้าย ต่างก็แสดงให้โลกได้ประจักษ์ถึงความเป็นมืออาชีพในการปฏิบัติการรักษาสันติภาพของสหประชาชาติ จนกลายเป็นที่กล่าวขานไปทั่วทุกสารทิศว่าทหารไทยคือนักรบชั้นยอดชาติหนึ่งของภารกิจรักษาสันติภาพในติมอร์เลสเต สำหรับตัวผมเองนั้นในฐานะที่เป็นหนึ่งในหกกำลังพลของกองทัพไทยที่ปฏิบัติหน้าที่ผู้สังเกตการทางทหารของสหประชาชาติหรืออันโมร่วมกับทหารจากนานาชาติกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลกก็มีความรู้สึกไม่แตกต่างไปจากกำลังพลของกองทัพไทยทุกคน ตลอดหนึ่งปีของการปฏิบัติภารกิจในติมอร์เลสเต ผมถูกส่งไปประจำการอยู่ในพื้นที่ สาม แห่ง พื้นที่แรกคือเมืองไอนาโร ซึ่งอยู่ทางตอนกลางของประเทศ เป็นพื้นที่ที่มีความสูงเสียดฟ้า ไม่แตกต่างไปจากดอยอินทนนท์บ้านเรา และเป็นพื้นที่ที่มีการเข่นฆ่ากันเป็นจำนวนมาก ผมอยู่ที่นี่เป็นเวลา ห้า เดือน ก่อนที่จะถูกส่งตัวไปประจำการอยู่ในเมืองโอกุซี่ อีกเป็นเวลา สี่ เดือน เมืองนี้เป็นดินแดนที่ถูกโอบล้อมอยู่ในประเทศอินโดนีเซีย เวลาจะเดินทางเข้าออก ต้องอาศัยการเดินทางโดยทางอากาศยานเท่านั้น และพื้นที่ปฏิบัติการสุดท้าย หลังจากที่ต้องปฏิบัติภารกิจในพื้นที่ทุรกันดารและเสี่ยงอันตรายติดต่อกันมาเป็นเวลานานถึง เก้า เดือน ใน สาม เดือนสุดท้าย ผมก็ถูกส่งไปปฏิบัติหน้าที่เป็นนายทหารส่งกำลังบำรุง หรือที่ในกองกำลังรักษาสันติภาพเรียกกันว่าโลโก้ ย่อมาจาก Logistic Officer โดยประจำการอยู่ที่เมืองเบาเก่า ฐานเก่าดั้งเดิมของกองกำลังทหารไทยนั่นเอง ภารกิจในพื้นที่รับผิดชอบที่เมืองไอนาโรนั้น มีผู้สังเกตการณ์ทางทหารหรือว่าอันโม ประจำการอยู่เพียงสองคน คือตัวผมและพันตรีสัจจาตซาลิม จากกองทัพปากีสถาน ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นพันตรีเจมส์ จากกองทัพบกออสเตรเลีย
นู่นที่เห็นเป็นตลาด ตลาดไอนาโร แล้วก็ภูเขาข้างหลัง ภูเขาที่เห็นข้างหลังเป็นภูเขาที่ข้ามไปตำบลที่ชื่อว่าฮาตูดู หมู่บ้านที่อยู่ข้างบนนั่นน่ะ ที่เห็นลิบๆ คือหมู่บ้านโซโร โซโร โซโรไคร เรียโมเร แล้วก็ข้ามภูเขาไป ไปที่ฮาตูดู
ไอนาโรเป็นพื้นที่ที่มีความยากลำบากต่อการลาดตระเวน อันเนื่องมาจากภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงชัน ชนิดที่เรียกว่าซ้ายหน้าผาขวาเหว นอกจากนี้ไอนาโรยังเคยเป็นที่ตั้งของกองพันทหารราบอินโดนีเซียหรือคอสตราดจำนวนหนึ่งกองพัน จากกองพันที่หกหนึ่งสาม ที่เดินทางมาจากกาลิมันตัน สลับกับกองพันทหารราบจากเกาะบาหลี นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของกองพันหน่วยรบพิเศษโคปาซุส อันลือชื่ออีกหนึ่งกองพันด้วยสาเหตุที่ต้องมีกำลังพลของอินโดนีเซียอยู่ที่นี่ถึงสองกองพัน ก็เพราะไอนาโรและพื้นที่ใกล้เคียง เป็นฐานที่มั่นสำคัญของกลุ่มต่อต้านฟาลินติน ซึ่งนำโดยอดีตประธานาธิบดีซานานากุสเมา อันลือชื่อนั่นเอง พวกเขาอาศัยภูมิประเทศภูเขาอันสูงชัน ทำการเคลื่อนไหวต่อต้านกองกำลังทหารอินโดนีเซีย มาอย่างยาวนานตลอด ยี่สิบห้า ปี กล่าวกันว่าประชาชนในไอนาโรเกือบทั้งหมดเป็นพวกแคลนเดสตีน หรือกลุ่มที่คอยสนับสนุนกองกำลังฟาลินตินทั้งการรวบรวมข้อมูลข่าวสาร ความเคลื่อนไหวของทหารอินโดนีเซีย แล้วส่งข่าวให้กับกองกำลังฟาลินติน ตลอดจนช่วยเหลือเรื่องที่หลบซ่อน และเรื่องเสบียงอาหาร ไม่ว่าจะเป็นน้ำ อาหาร ยารักษาโรคเป็นต้น ไม่เพียงแต่ไอนาโรจะเป็นพื้นที่ปฏิบัติการของกลุ่มต่อต้านฟาลินตินเท่านั้น ไอนาโรยังเป็นพื้นที่ปฏิบัติการของกลุ่มติดอาวุธที่เรียกกันว่ากองกำลังทหารบ้านหรือมิลิเทียซึ่งเป็นกองกำลังติดอาวุธชาวติมอร์ที่อินโดนีเซียจัดตั้งขึ้นโดยนำชาวติมอร์ที่จงรักภักดีต่ออินโดนีเซียเข้ามารวมกลุ่มที่นี่มีกองกำลังมิลิเทียที่มีชื่อว่ามาฮีดีย่อมาจากมาติฮีดุปอินทิกราซีเดงันอินโดนีเซียซึ่งแปลว่าจะอยู่หรือตายก็จะรวมอยู่กับอินโดนีเซียชั่วนิรันดร์กลุ่มนี้อยู่ภายใต้การนำของนายแคนซิโอโลเปสเดคาวาโยซึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่เมืองคาซาห่างออกจากไอนาโรไปประมาณ ยี่สิบ นาที
นี่ก็เป็นแผนที่พื้นที่ปฏิบัติการไอนาโร่นะครับ ตรงแดงๆเนี่ยคือคาซ่า ลงไปก็ซูมาไล ไป สวยฐานทหารไทยนะครับ ไทยแบกอยู่ที่นู่น
กองกำลังมิลิเทียที่มีชื่อว่ามาฮีดีนับเป็นกองกำลังติดอาวุธที่มีความเข้มแข็งมากที่สุดกลุ่มหนึ่งในติมอร์เลสเตเพราะได้รับการสนับสนุนอาวุธยุทโธปกรณ์และได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีจากกองทัพอินโดนีเซีย จึงไม่น่าประหลาดใจเลยว่าในช่วงเหตุการณ์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จนถึงปี สองพัน ไอนาโรประสบกับความสูญเสียอย่างหนักมีร่องรอยความเสียหายความเจ็บปวดและความสูญเสียอันเนื่องมาจากสงครามกลางเมืองอันยาวนานบ้านเรือนราษฎรสถานที่ราชการโรงแรมโรงเรียนไม่ว่าจะอยู่ฝ่ายต้องการเอกราชหรือฝ่ายที่ต้องการอยู่กับอินโดนีเซียล้วนต่างถูกเผาทำลายจนแทบหมดสิ้น จุดที่น่าสนใจของไอนาโรคือหน้าผาแห่งนี้ซึ่งมีชื่อว่าจาการ์ตาอยู่ห่างจากตัวเมืองไอนาโรไปไม่ไกลนักขับรถไปประมาณห้านาทีเท่านั้นครับ จากหน้าผามองลงไปจะเห็นแม่น้ำสายเล็กๆที่ชื่อว่าแม่น้ำซารายซึ่งจุดนี้กลุ่มมาฮีดีเคยทำการสังหารหมู่ประชาชนผู้บริสุทธิ์จำนวนมากที่กำลังซักผ้าอยู่ริมแม่น้ำผู้เสียชีวิตส่วนใหญ่เป็นสุภาพสตรี หน้าผาจาการ์ตามีความสูงประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เมตรถือว่าไม่สูงมากนักแต่มีความชันประกอบกับสถานที่ดังกล่าวเป็นสถานที่เปลี่ยวแม้จะอยู่ห่างออกจากตัวเมืองไม่มากแต่ก็ล้อมรอบไปด้วยป่าโปร่งเรื่อยไปจนถึงป่าทึบแทบไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เลยเวลาที่กองกำลังติดอาวุธมาฮีดีหรือทหารอินโดนีเซียจับตัวกองกำลังกู้ชาติฟาลินตินหรือประชาชนที่ต้องสงสัยว่าสนับสนุนกลุ่มกบฏฟาลินตินมาได้พวกเขาก็จะพาเชลยมาที่ปากหน้าผาตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้มัดมือไขว้หลังมัดขาติดกันแล้วถีบตกลงไปจากหน้าผา ชาวบ้านเล่าให้ผมฟังว่ามีบางคนที่ถูกทหารอินโดนีเซียถีบตกลงไปในหน้าผาแล้วไม่ตายเพราะความสูงของหน้าผาไม่สูงมากนักแต่ส่วนใหญ่จะได้รับบาดเจ็บสาหัสแข้งหักขาหักนอนรอความช่วยเหลืออยู่ใต้หุบเขาเมื่อตกเวลากลางคืนสิงสาราสัตว์แถวนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งสุนัขที่อดอยากหิวโซพอๆกับผู้คนก็จะมากัดกินคนเจ็บจนเสียชีวิต ชาวไอนาโรมักจะเล่าถึงเรื่องราวที่หน้าผาจาการ์ตาแห่งนี้ว่า หากพวกทหารอินโดนีเซีย หรือกองกำลังติดอาวุธมาฮิดีมาจับกุมตัวคนที่ท่านรักไป แล้วบอกว่าจะพาไปจาการ์ตา เป็นที่ทราบกันดีครับว่า ทหารอินโดนีเซียจะไม่ได้พาพวกเขาไปที่เมืองหลวงของอินโดนีเซียแต่อย่างใด แต่จะถูกนำมาพบกับจุดจบของชีวิต บริเวณหน้าผาจาการ์ตาแห่งนี้ นั่นจึงเป็นสาเหตุที่ทำให้หน้าผาแห่งนี้ได้รับการขนานนามว่าหน้าผาจาการ์ตาสอง หรือจาการ์ตาดัวในภาษาอินโดนีเซียนั่นเอง ตัวเลขของผู้เสียชีวิตที่หน้าผาจาการ์ตานั้น มีจำนวนที่แตกต่างกันและหลากหลาย อันเนื่องมาจากไม่มีการจดบันทึกไว้อย่างเป็นทางการ แม้ชาวบ้านจะเล่าว่าผู้คนในไอนาโรและอำเภอใกล้เคียงสูญหายไปเป็นจำนวนมาก ตลอดช่วงเวลา ยี่สิบห้า ปีที่อินโดนีเซียยึดครองติมอร์ และตัวเลขก็พุ่งสูงขึ้นในช่วงของเหตุการณ์ความไม่สงบในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพัน มีการประมาณการว่ามีผู้เสียชีวิตตั้งแต่หลักสิบไปจนถึงหลักร้อย บางก็ว่ามีถึง หนึ่งพัน คนเลยทีเดียว จนเกิดคำกล่าวว่าทุกครอบครัวในไอนาโรจะต้องมีผู้สูญเสียจากเหตุการณ์ความไม่สงบในช่วงที่ผ่านมาอย่างน้อยหนึ่งคน ไม่ว่าจะเป็นพ่อ แม่ พี่ หรือน้อง และนี่คือเรื่องราวของหน้าผาจาการ์ตาในเมืองไอนาโรครับ